คุ้นหน้ามึงอะเนี่ย
คำนาย
เหมือนจะเคยเจอกัน
ครับ
มึงเคยทำงานหรือเคยอยู่กับไอ้เมธาใช่ไหม
ใช่ครับนาย
รับกาแฟเหรอครับ ไม่ใช่
อะไรฮะ
กูขอถามมึงใหม่ก็แล้วกัน
ครับ
มึงเคยอยู่กับไอ้เมธาใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ็บมือแล้วตอนเนี้ยตบมันแทนฉันหน่อยดิ จะมีผลต่องานไหมครับ
นายครับ
มีผลต่องานกูเป็นเจ้านาย
อ๋อครับครับ
มึงอยู่กับกู
นายครับแค่ผมเคยทำงานกับท่านเมธานายถึงก็ตบผมเลยเหรอครับ
ที่กูต้องตบมึงอะเพราะมึงชอบไปอำกูไง อำกูจังไงเนี่ย
อำอะไรล่ะครับนาย
เรื่องเที่ยวหมอนวดเนี่ยกูเนี่ยเดินไปเที่ยวแค่เนี้ยแฟนคลับแม่งก็ทักเลยพี่เที่ยวจริงๆหรือเปล่า ล่าสุดนี่กูเนี่ยเดินไปหาหมอนวดมาหมอนวดไม่ยังพูดเลย
ว่า
อ้าวพี่เที่ยวจริงๆนี่หว่าเฮ้เฮ้เฮ้ กูอามมึง ให้มึงได้ยิ้มแย้มแจ่มใสไงหยอก
นายครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คำนาย
มึงออกมาจากเมธาทำไมวะ
โอ้โหนาย
ฮะ
ใครไปอยู่เสียเมธาได้ล่ะครับวันๆไม่ให้ผมทำอะไรเลยนอกจากแบกเต็นท์ออกแคมป์ล่าสวดพายออสว่ายน้ำ
เมธานี่มันบ้าแคมป์จริงๆเลยนะ เฮ้ย
ครับนาย
ถ้ามึงมาอยู่กับกูเนี่ยแล้วมึงจะหักหลังกูไหมวะ
โธ่นายครับผมอะรู้จักข้าวแดงแกงร้อนครับนายใครให้อะไรผมมาถ้าผมมีโอกาสถ้าผมตั้งตัวได้อะผมกลับมาเนรคุณแน่ครับนาย นี่คืออะไรฮะ
ไม่เนรคุณซิ
อันนี้คืออะไรครับนาย
อะไรฮะ
นายทำอะไรฮะ
รับมุกช่วยไง
อ๋อ
เฮ้ย
ครับนาย
บอกเลยนะเว้ยเมื่อครั้งก่อนเนี่ย
ครับ
ไอ้เมธาเนี่ยมันเล่นฉันไว้หนักพอตัวเลยนะแต่ว่าครั้งนี้ฉันต้องการมือปืนรุ่นเก่าอะแล้วเรื่องของการ
ฮะ
จ้างวานเป็นไงบ้างวะ
โอ้โหช่วงนี้วาฬหายากครับนายนี่เพิ่งไปคุยกับกรมประมงมาได้โลมามา2 ตัวครับนายครับ ไม่งั้นกาส่งให้นายโย่งเขาชอบไลฟ์สดมืดๆแล้วก็ตีตุ้งเน่งตึงติงตึงติงกลับไป
มึงตลกเฮ้ย
ครับ อะไรอะนาย
มึงมันตลกดีว่ะชอบ
หยอกครับนายผมอยากให้นายเนี่ยอารมณ์ดีก่อนลุยงานเก็บเสี่ยเมธาคืนนี้ครับ
อุ้ยพี่จะลุยงานเหรอคะ
อะไรนะคะคะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
มา
จะลุยงานใหญ่ทั้งทีไม่ทราบพี่มี item taste ดีไว้พร้อมลุยหรือยังคะ หนูขอแนะนำนี่เลยค่ะ ของแท้กาแฟกระป๋อง ต้องเบอร์ดี้โรบัสต้ากระป๋องแดง อร่อยเข้มเต็มรสชาติ และเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่กระป๋องเขียว หอมละมุนกลมกล่อมชอบ taste ไหนก็เลือกเอาได้เลยค่ะ
น่าลองทั้งสอง taste เลยนะครับงั้นพี่ขอชิมทั้งสอง taste เลยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหกระป๋องแดงนี่อร่อยเข้มถึงใจจริงๆนะครับ
นี่ค่ะกระป๋องเขียวค่ะ
กระป๋องเขียวก็หอมละมุนกลมกล่อมจริงๆด้วยครับ
ใช่ไหมล่ะคะ เพราะกาแฟเบอร์ดี้ทั้งสองกระป๋องสกัดจากเมล็ดกาแฟแท้ทำให้พร้อมรับสิ่งใหม่ๆ เพื่อไปต่อในทุกๆกิจกรรมเลยค่ะ
งั้นน้องครับจัดเบอร์ดี้โรบัสต้ากับเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่มาให้พี่อย่างอลังพี่จะไปลุยงานต่อทั้งสอง taste เลยครับผม
จัดไปเลยค่ะ บอกเลยว่าเบอร์ดี้ taste ไหนก็ไปสุดแน่นอนค่ะ
ครับผม
ดีมากเยี่ยม
นายคืนนี้แหละลงมือเพราะว่ามือปืนเนี่ยพร้อมแล้ว
ไปพามเข้ามา
เอ้ยมือปืน เข้ามาหานาย
เดี๋ยวนะไอ้บอล
อะไรครับนาย
กูสั่งว่าให้ไปหามือปืนมา
ก็ใช่ไงนาย
มึงพาอีทวงไฟมาเหรอวะ
เนี่ยเหมือนลูกนกรอหนอนนะ นี่ไปทำให้เขาอำสิ นี่คือมือปืนครับนี่คือแนวแมทริก
อ๋อ The Matrix
นี่ตีใหญ่ นี่ ลุงเป็นใครอ่ะ
มือปืนไงครับนาย
แต่งตัวเหมือนมาดูลิเกตลก
มือปืนมันต้องมีการปลอมตัวเพื่อไม่ให้ไอ้พวกฝั่งตรงข้ามมันจับได้ไงครับ
เคยมีผลงานชิ้นโบแดงขนาดไหนบอกนายเข้าไป
โอ้โห ไม่ได้นัดกูนะเนี่ยไม่ได้นัดกูนะเนี่ย ผมเคยครับ แค่ตบยังตายครับ
คนตบคนนี่เหรอ
ยุง
เป็นไงครับผลงานชิ้นโบแดง
คนที่สองอะ
พวกผมเคยยิงมาไม่ต่ำกว่า100 ศพ
ยิงคน
นกครับ มันมาทำรังอยู่ที่หน้าบ้านขี้ใส่บ้านผมโมโหยิงล่วงทุกตัวเลยครับ
ใช่ครับมันเป็นนกอาบยาพิษครับท่าน คนสุดท้ายนี่ไม่ธรรมดาล่าสุดเล่นไป4 ขวดเลย
ดื่มกาแฟ
แล้ว เนี่ยใส่แว่นถอดแว่นในตาแข็งโป้เลย
เห็นซะด้วย
นี่เหรอวะมือปืนที่แกเนี่ยพามาหาฉันในวันนี้
ได้เลย
นี่เลยครับท่าน
พร้อมครับชุดทำงานผมเนี่ยพรางตัวพรางตัวพรางตัวครับ
เป็นไงฮะ
จับไม่ได้เห็นไหมคนแรกบอกไปเลยเป็นยังไงคนแรก
ผมจะคอยดูต้นทาง
ดูต้นทาง
ครับ
ส่วนผมจะคอยแทงครับ
ของคนเขย่า
แน่ ไม่ใช่ก้าวเก
ไฮโลไม่ใช่เหรอวะ
เอารู้เหรอ เก่งแน่สิ
รับไม่ถูกกันละ รับไม่ถูกกันเนาะ
นายไม่ต้องห่วงใช้พวกผมมาถูกต้องแล้ว
ใช่
ไม่มีแค่เก่งเกินพวกผมแล้วถ้าสำหรับพวกมือปืน
เดี๋ยวผมจัดการให้
ยิ่งฟังก็ยิ่งเครียดนะเนี่ยฮะ
เอางี้นะไม่ต้องพูดกันเยอะ เฮ้ยเสี่ยเมธากำลังมาทุกคนประจำที่
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการให้
ไปนายระวังตัว
เสียเชิญครับ เรียกครับเสีย
ปลอดภัยไหม
ผมให้คนมาดูลาดราวแล้วครับเสี่ยครับ
เก็บมันให้ได้นะ
เสี่ยไม่ต้องห่วงครับเสี่ยต้องปลอดภัยแน่นอนครับ
ดีมาก
ครับ
คราวนี้อย่าให้พลาดกันแล้วกันนะหลุย
ครับเสี่ย
ไอ้นี่ใคร
ไอ้มือปืนคนก่อนไงครับที่จ้างมันมายิงไอ้ฝั่งตรงข้ามเราครับ
นี่อะไร
ไอ้นี่แหละครับ
เอาแล้วมึงไปจ้างมันอีกทำไมอ่ะมึงจำไม่ได้เหรอคราวที่แล้วอ่ะปล่อยให้ศัตรูของเราลอยนวลไปกว่าจะต่อปืนได้กว่าจะเช็คปืนได้อ่านคู่มือแล้วคู่มืออีกพอประกอบเสร็จมายิงหัวกระบาลกูแทน นี่ดีนะลูกกระสุนนี่นะเข้าไปเนี่ย
เป็นไงครับเสี่ย
หมอไม่ให้ผ่าให้เก็บเอาไว้ปีหน้าว่าจะทำบุญปิดทองฝังลูกกระสุนละ
เขามีแต่ฝังลูกนิมิตครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงใส่ชุดอะไรมาให้พลุงพลังทำไมวะเนี่ยฮะ
เขาเรียกว่าการพลางตัวครับผมต้องกล่าวขอโทษด้วยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำงานพลาดไปผมมัวแต่ประกอบปืนผมสั่งมาจากฝรั่งเศสผมเลยอยากใช้ของนั้นดู
มึงไม่ลองแบบว่าคู่มือวิธีการใช้ให้มันเรียบร้อยก่อนเอาออกมาใช้ไม่ใช่ใช้ไปอ่านคู่มือไปเนี่ยปืนไรเฟิลนะน่ะ
แต่ตัวนั้นนะผมตัดสินใจผิดครับตอนนี้ผมเลิกใช้แล้วครับตั้งแต่ผมมีปืนอันนั้นมาเนี่ยเลือดผมออกเต็มปากเลยฮะ
เอ้าทำไมเลือดออกอะ
เขาว่าผมเป็นเลือดออกตามไรเฟิลเลือดออกตามไรเฟิล
ไรฟัน
ไอ้เหี้ย ออกมาคุยกันก่อนไอ้สัตว์พอไม่ได้ก็เสือกฟางหน้า
เดี๋ยวแล้วมึงมั่นใจนะไอ้ปืนยิงปลาของมึงจะได้ผลเนี่ย
เสียครับอันนี้เป็นปืนไรเฟิลที่มันประกอบด้วยมือของมันเองครับ
นี่ทำมือเหรอไทยประดิษฐ์เหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ของเก่าแก่จากประเทศไทยครับส่งมาจากรุ่นปู่ผมที่เป็นมือปืนอยู่เพชรบุรี
ไหนหยิบขึ้นมาดูดินี่มึงอย่าบอกนะ โอ้โหนี่มึงใช้ประชางิ้วดำมาทำเป็นด้ามปืนเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นไม้พยุงอันนี้เป็นไม้พยุง
เอาเหี้ยโอ้ยของสงวน
สมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่ผิดกฎหมาย
อ๋อ
ส่งมาถึงผมตอนนี้ไม้พยุงพยุงคนที่ขาหักฮะ
ไอ้ที่เขาเรียกไม้สามขาไม้พยุงเดิน
ไม้นั้นจริงๆฮะ
โอ้มันแข็งแกร่ง
ใช่ฮะ
ขนาดคนยังประคองได้
แต่ว่า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมึงอย่าบอกนะว่านี่กระบอกปืนนี่เป็นไทเทเนียม
ราวตากผ้าครับราวตากผ้าครับ
ราวตากผ้า
แต่เป็นราวตากผ้าของตีใหญ่
ไอ้ที่แล้วมันเจ๋งตรงไหนวะ
ไม่เกี่ยวของตีใหญ่ก็มันก็เหมือนกันแหละไอ้เวน
แล้วนี่ใช้ลูกกระสุนอะไรเนี่ย
อันนี้ครับสังเกตดูดี
นี่เด็ดลูกกระสุนหรือดินสอเขียนคิ้วเนี่ยกูถามหน่อยดิ
ลูกกระสุนครับ
นัดเดียวเอาให้อยู่นะ
อันนี้นะผมบอกได้เลยว่าผมอาจจะไม่ต้องใช้ถึง3ลูกแค่ลูกนี้ลูกเดียวเนี่ยยิงไปนัดเดียวตัดเข้าขั้วหัวใจแน่นอน
ต้องอย่างนั้นแล้วเคยไปลองใช้มั่งยังเนี่ยอย่าบอกนะไอสัตว์จะมาลองกับหัวกูอีกเนี่ย
ครั้งนี้แหละครับน่าจะเป็นครั้งที่178ที่ผมจะต้องฆ่าชีวิตใครไปอีกหนึ่งคน
ต้องอย่างนั้น
ให้มันไปซุ่มยิงนะครับ ให้มันไปซุ่มยิงไง
มึงไปซุ่มเถอะไป
ทำไมอะ
ไม่ต้องมาเหยอะพูดอะไรมาแล้ว
เอ้า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวศัตรูทำกินได้
อ๋อได้ครับ
ไปซุ่มเลย
เฮ้ยแอบ
เฮ้ย นั่นแหละเป้าหมายของฉันในวันนี้ไอ้เสี่ยเมธา
งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้ครับนายเฮ้ย ไอ้ฝั่งนู้นมันทำอะไรวะ
นาย ใส่เอาไว้นะ มันจะได้ไม่เห็นนายเพราะนายเป็นคนเดียวที่มันจำหน้าได้มากที่สุด
ถูกต้องใส่จนจบเลยนะ
จนจบเลยนะ
เฮ้ย น้อง
อะไร
จัดการ
ได้เลย
วันนี้วันอะไรวะ
วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์เฮ้ยวันจันทร์มันเลิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
ต้องทำไม
ก่อนจะทำงาน มันต้องทำพิธีก่อน
แก้เคล็ด
ต้องทำพิธีเรียกขวัญและกำลังใจ
หลังจากทำพิธีเสร็จ จัดการมันเลย
ได้
นายไม่ต้องห่วงครับ
ณ บัดนี้ ข้าพเจ้า จะขอน้อมเกล้านมัสการพระนมน้อม ขึ้นเหนือเสียง
ให้โห่ร้องขึ้น3 ทีใครเสียงดีโห่ด้วยช่วยอวยชัยโห่
สี่วันนี้เป็นวันดีสีมหาวันที่พวกเราทั้งสามนั้นได้มาเป็นมือปืน
ประเดี๋ยวเธอหากว่าเหยื่อมาก็จะยิงให้ดังบ้อง
อีทีนี้ละพวงเอ๋ยเจ้านง ศัตรูก็จะอยู่กันไม่ได้
ถ้ายิงไม่ตายก็ขว้างระเบิดให้ดังกึ้ม
ดังตุ้มดังตุ้ม
ถ้ามันยังไม่ตายก็แทงให้ดังสวบสวบ
มันจะหายใจหวบหวบ แล้วก็ลุกมาไม่ไหว มองตรงไปทางฝั่งโน้น เป็นมงคล ให้ทุกคน ต่อควันเทียน
เฮ้ย
อะไรครับเสีย
วันนี้เสียรู้สึกว่าขนลุกขนพองไปหมดเลย ผมรู้สึกว่าวันนี้น่าจะเลิกงามยามไม่ดีแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคันเนื้อคันตัวเหมือนจะมีอะไรในร่างกาย
โอ้อย่างนั้นต้องทำ
มึงทำพิธีมายังวะเนี่ย
ยังเลยครับ
ต้องอย่างนี้ต้องทำพิธีแล้วครับอ่ะงั้นพนมมือพร้อมกัน
ได้
สี่สี่วันดี เราจะทำพิธีบวงสรวงต่อเทวดาฟ้า ดินและมาช่วยอำนวยชัยใครเสียงดีช่วยโห่ร้องสามที
ขอหมุยหน่อยนะ
ขอเชิญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาสถิตณสถานที่แห่งนี้ใครเสียงดีโหดด้วยอำนวยชัย
มือปืนหน้าเลย
เอ้ายังไม่โหต้องร้องก่อน
เฮ้ย
ฮะ
คันเนื้อคันตัวไปหมดเลยตัวไปหมดเลย เอาปืนเก็บเสียรู้สึกว่าไม่ได้ไปเก็บปืนเลยไปเอาปืน
ปืนอะ
ไปกลับไอ้น้องมาแล้ว
พิธีของเราเนี่ยนะได้ผลแน่นอนฉันรู้สึกได้จัดการมาเลย
เลิกงามยามดีแล้ว
เอา
เอาปืนมาเอาปืนยิงมาเลย
ปืนไหนเล่ากระสุนไม่แห้ง
แล้วปืนนะปืนนะ
อยู่ในตู้กับข้าวใครเอามาบ้างล่ะ
เฮ้ย บอกให้มึงเอามาไง
เอามาไหนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวปืนที่อยู่ในตู้กับข้าว
มึงเนี่ย
ก็อยู่ใกล้ๆชามแกงส้ม
ไอ้ปืนที่บอกว่าอยู่ใกล้ชามแกงส้ม
ใช่
ใช่กระบอกนี้ไหม
นี่แหละ
ใช่เปล่า
เอาไม่เปียกอะ
ก็น้ำแกงส้มมันหกใส่อะดิ
เอาโอ้ยจัดการ
โอ้จะใช้ได้ไหมเนี่ยโอ้ย
เสี่ยเมธา
โอ้ย โอ้ย
ใช้ได้วะใช้ได้
เฮ้ยดังว่ะ
เฮ้ย ใช้ได้วะ
ผมบอกแล้วไม่ผิดหวังหรอกครับนาย
ไม่ผิดจริงด้วย
เฮ้ย
พี่บอลว่าไงนาย ขอเจอกับมึงชาตินี้ชาติ
ทำไมอะนาย นาย
อ๋อ
นาย
เฮ้ย
ตีนมึงเหยียบมือกูอยู่
ก็มาดิคร้าบ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ